เรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องได้ละ แหลกจังเลย อ่า เอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเขียวอย่าหนีกูไป อย่าหนีกูไป อย่าหนีกูไป เขียว
เอาสีขาวไปนะ ขาดไม่ได้นะขาวนะ
นายอำเภอจะลองมายิงผมดูก็ได้อ๋อ เอาล่ะครับก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับฮีโร่เพชรล้อเล่นครับล้อเล่นวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบัวขาวนะครับบัวขาวอ่ะบัวขาวนะครับจะไปก้านคอคุณให้หลับ โอเควันนี้นะครับอยากเป็นฆาตกรเอาจากใจเลยกูอยากเป็นฆาตกร นะ เลือกบทบาท เอาบัตร แบ็คแจ็ค ได้ได้แบ็คแจ็ค ก็ดีนะครับเพราะผมอยากเป็นฆาตกร แต่ว่าจาก part ที่แล้วนะครับผมที่ผมเล่นนักสืบกับทหารนะผมก็ต่างบอกว่าผมอยากเป็นฆาตกรใช่ไหม ซึ่งกูก็ไม่ได้ part นี้มาดูกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับผมผมก็ไม่ค่อยได้ไต่ rank เท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะมาเล่นแต่ตอนอัดคลิปแล้วก็มีหลังไมค์บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ตาแรกของวันเหมือนเดิมเพิ่งจะลงไปคลิปหนึ่งเสร็จก็มาเข้าเกมอัดต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคก็หยิบบัตรแบ็คแจ็คมาแล้วเรียบร้อยอ่ะเอาเป็นว่าเราจะไม่ เราไม่ เราไม่หวังดีกว่าเนาะเราไม่ไม่หวังแล้วเป็นอะไรก็มาแล้วไม่เอาแล้วแบ็คแจ็คฆาตกรนะไม่เอาแล้วไม่เอาดีกว่านะไม่เอา ไม่ได้หวังแล้วนะเอาจริงๆโอเคครับไปเกิดนำคลิปมาแค่นี้พอนะผมเราไปเข้าในเกมเลยไปไปกัน มา ด่านอะไรวะ
นะมาเนี่ยเราเป็นคนดี เราดอกเลยแล้วไม่อยากเป็นคนชั่วด้วยคนชั่วเล่นยากเราจะเป็นคนดี
โอเค ด่านโรงอาหารนะครับผม ด่านปกติ
อ่ะสุด
มา มาดูนะครับจะได้แบ็คแจ็คไหม ภาวนา มาแล้วครับจังหวะนี้ ป้าบได้ฝ่ายกลาง ฝ่ายกลางเอามือวางเพลิงไป เล่นฝ่ายกลางบ้างวันนี้ไป โจ๊กเกอร์เดี๋ยวมันจะมี ปรับเปลี่ยนบทบาทนะครับผมให้สามารถกระโดดท่อได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู ไว้ให้เขาอัปเดตกัน ด่านนี้ด่านไม่ใหญ่มากนะครับผมตอนนี้ยืนนิ่งไปก่อนทำเป็นว่าเรายังไม่เข้าอย่างเงี้ยวางใครได้ก็วางไปเออไอ้ส้มนี่ วางมือแล้วมึงอย่าตายนะส้มนะโอ้โหวางไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำว่าเรายังไม่มานะครับ ดีนะไม่โดนปาดตายนะ เหมือนว่าเราเพิ่งมาแบบเนี้ยอ๋อ เรามาทำ quest เรามาทำ quest ไม่ได้ละไม่ได้ละผมพลาดละมาเมื่อกี้ ผมไปเผลอเดินเลยเฉยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเราไปตั้งหลักใหม่ มันมีคน hack อยู่อะไอ้ส้มน่าจะ hack ไม่ใช่ hack เหรอ โอเคโอเค มาตรงจุดกลางอ้าว มีศพเหลือง อ้าว อ้าวกูเจอศพ มี หมอไม่มีหมอโอเคไป โอเคเจอศพเหลือง เจอตรงจุดเกิดเลยนะครับแล้วก็กำลังยืนเช็คบทว่ามีหมอไหม เจอศพตรงจุดเกิด ไม่มีใครให้ข้อมูลเลย เรากดโหวตไปก่อนนะครับเราซื้อใจไปก่อน
เออแบ็คยักยิงมาทีสีชมพูอะวิ่งไล่ผมเลย แต่ผมหยุดแต่มันไม่ปาดมันเป็นโจ๊กชมพูยิงมาเลยแบ็คแจ็คยิงโจ๊กเลยชมพูเป็นโจ๊ก
น้ำเงิน ส้ม และแดงเป็นพยานให้ผมได้ เพราะว่าผมเป็นคนที่สแกนตัว
โอเคครับไอ้ม่วงสแกนตัว ข้ามไป
ไม่ได้
พูดแล้ว
ก่อนข้ามไป ข้าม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 
บอกว่ามีสแกนตัวหรือเปล่า
แบ็คยังไม่ยิงสีม่วงนะครับผม ไม่ใช่ม่วงดิชมพู ไอ้ที่ว่าโจ๊กอะ แบ็คแบ็คมันอาจจะยังไม่เชื่อว่าเป็นโจ๊กจริงหรือเปล่า ส้มยืนนิ่งทำไมส้ม มีวิศวะ ไป เฮ้ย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  ผมไม่ไว้ใจน้ำเงินนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเขาอาจจะเป็นตัวแฝงเออ เออ อ่าใครวางเพลิงอะมันมีวางเพลิงนะอย่าอยู่รวมกันนะอย่าอยู่รวมกันนะ อย่าอยู่รวมกันนะ ไอแดงมันเนี่ยจะปิงนะครับผม เฮ้ยไอ้น้ำตาลทำนายกูหรือเปล่าวะเนี่ย ไอชิบหาย มีทำนายนี่ป่ะ ถ้ายังไม่โดนทำนายก็ดีนะครับน้ำตาลตายเอ้าเมื่อกี้มันกดสปีดวิ่งไป คืออะไรวะ
น้ำตาลมันโง่เองอ่ะ มายิงผมอ่ะไอ้น้ำตาลเป็นนายอำเภอแล้วมายิงผม
อ๋อ
แบ็คแจ็คช่วยฆ่าให้หน่อยดิ ชมพูเป็นโจ๊ก
ถ้าแบ็คแจ็คไม่ฆ่าก็โหวตชมชมพูเลย แบ็คแจ็คมันจะกล้าไหมครับ
เอ่อชมพูน่าจะโจ๊ก นะครับชมพูน่าจะโจ๊ก อ๋อชมพูกินไปข้ามข้ามไปก่อนผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาก
เอาฟาร์มินออกนะครับ ไม่ข้ามนะครับ นะคุณจะข้ามทำไมอะครับ นะนายอำเภอยิงผมนะ นะนายอำเภอยิงจีนนะ แค่มาปา เฟสไม่ทำเลยนะวิ่งจะดักปาดคนอย่างเดียวนี่นะ นะ ผมวิ่งตามคุณตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะฆาตกรอีกตัวหนึ่งอะปาดไปแล้ว
ก็จะเหลือสาม
นะแต่ฟ้ามิ้นมันจะปาดก็ไม่ปาดนะมันรู้ว่ามีกินอยู่นะ นะมึงเอาฟ้ามิ้นออก
โอเค
นะ
เอามิ้นไปเอามิ้นไป
เอาฟังมินออกเลยครับพอดีผมเป็นนายอำเภอครับจะเวอร์ครับ
เอา
ผมเป็นนายอำเภอครับสีน้ำตาลไม่ได้โง่ครับ
เรียกนายอำเภอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อ
ผมเป็น นายอำเภอครับออกเอามินออกเลย
นายอำเภอซ้ำ
เอามินออกเลยผมเป็นนายอำเภอครับ
เอาดิยิงมาดิ ยิงแดงไหม
น้ำตาลเป็นลายไม่รู้แต่ผมเป็นนายอำเภอครับ
แต่ตอนนี้ก็โหวตมิ้นนะครับโหวตมิ้นนะครับเออโหวตมิ้นไป
ไม่มิ้นอะไรวะเป็นฮอดช่างประปาเป็นฮอดทำนายว่ามันเป็นแล้วแหละใช่ไหมเชียวอ่ะ
เอาฟ้ามินนะถ้าไม่ใช่ฟ้ามินโหวตใครอ่ะ
โหวตมิ้นไปโหวตมิ้นไป
เหี้ย
โดนโจ๊กแล้วจบนะครับบอกเลย
นายเหี้ยทำไม
ไม่มีใครข้ามกับกูเลย ไม่เป็นไรครับผม ไป โอเค ชมพูเดินตามกู เอาชมพูมันจะไล่ตามกู เอาเดเอาเด ผมฟังเพลงคุณนะชมพูนะ ชมพูเดินตามโอเค เดี๋ยวไปทำอันนี้ก่อนนะครับผมมันน่าจะเห็นว่าผมเดินแตกก็แหละ สามสองหนึ่ง แกะ แปะ อ้าว เอาแล้วครับฆาตกรปิดประตูให้ผมแล้วนะครับจังหวะนี้ เหลือสีอะไรวะผมลืมละเหลือสีเขียว อืมมีกิ้นเดินตามแล้วรู้สึกปลอดภัยไหมรู้สึกว่ากูจะไม่ตายอ่ะ กูปลอดภัยละ ชมพูเดินตามผมวะ เอา ไปชมพูไปเราไปซ่อมกันดีกว่าไปชมพูไป ไปไปไปเพื่อนเล็บ เพื่อนเล็บเราไปซ่อมกันดีกว่า เรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องได้ละ แหลกจังเลย อ่า เฮ้ยถ้าไม่แหลกนะผมวางเขียวได้แล้วนะเมื่อกี้
สีม่วงครับทำไมเมื่อกี้ตอนตอนโหวตรอบที่แล้วทำไมคุณถึงบอกว่าผมเป็นอาผมบอกก็ได้ถ้าโหวตผมเกมไม่จบ
เอาสีขาวไปนะ ผ่านไม่ได้นะขาวนะ นะเจอผมวิ่งตามประกบนะ นะสีขาวปาดไม่ได้ครับผมเจอผมวิ่งตามประกบ นะเอาขาวไปครับผมขาวไม่ใช่โจ๊กเอาขาวไป
ว่าขาวเฉยเลย ผมบอกแค่นั้นว่าเอาผมออกเกมไม่จบ นะครับ คือชมพูมันวิ่งตามผมแล้วผมก็ไปกับสีชมพูตามปกติก็รู้แหละว่ามันก็สงสัยผมอะ แล้วเวลาเพื่อนตบปุ่มแล้วไม่มีศพมันก็เลยนึกว่ากูไง ลองดูนะครับจังหวะที่ผมเดินอะผมก็ไม่ได้หยุดแล้วซาโบทากมันขึ้น จะว่าไงดี คืออยากจะบอกว่าเอาผมออกเกมก็ไม่จบครับบทใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอะกูบทสำคัญ นายอำเภอจะลองมายิงผมดูก็ได้เอ้า
อย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนสีม่วงอย่าหัวร้อนครับคุณเป็นคุณก็ต้อง
กูโยนระเบิดใส่
กดใครนะบทใครนะ
ยอมรับนะ
เอ้าเกือบแล้วกูเอ้ยทำไมกูไม่บทเขียววะอ้าว อ้าว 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 ถ้ากูบทเขียวเกมจบแล้วนะเมื่อกี้อ้าว อ้าว เนี่ยเขียวเจอแล้วครับ เอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเขียวอย่าหนีกูไป อย่าหนีกูไป อย่าหนีกูไป เขียว เขียว สี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เผายานเรียบร้อย
แม่งไอ้เชี่ย
เรียบร้อยเดินตามกูเอาสักกูนี่ปลอดภัยเลย ใครจะมาปาดกูก็ปาดมันไม่ได้อะ อ่ะโอเค นะครับผม ดูเน็ตนะครับเน็ตอย่างกาก โอ้ โอเคสำหรับวางเพลิงก็ เท่านี้นะครับก็เล่นกับอุปสรรคเน็ต คือช็อตนั้นผมเอาเขียวออกมันก็จบเลยเนี่ยถ้าผมบวชเขียวนะตอนนั้นนะ คือเน็ตมันหลุดแล้วมันก็กลับมาแล้วกูก็ไม่รู้ว่าบวชใครกันแล้วมันก็หมดเวลา ดีนะกูไม่โดนออกกันไม่ได้แค่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอยากให้ผมเล่นบทอะไรก็คอมเมนต์ออกมาได้นะครับคือกูอยากเล่นตัวแฝงนะครับผมแต่ว่ามาได้ฝ่ายกลางนะครับผมไม่ค่อยจะมีวาสนาเล่นตัวแฝงกับเขาหรอก ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เผายานไปแล้วลำนึง